อุ้ย
เฮ้ยมันไม่ลงจริงๆสักจันหนูวะเนี่ยหนังเหนียว รีวิวมะพร้าวสามเจ้าที่หาซื้อได้ง่ายๆครับเจ้าแรกที่โค้กได้มาอันนี้โค้กไปเจอมาในท็อปนะแต่รู้สึกว่าแมคโครก็มีขายได้มาป้ายเหลืองด้วยเพื่อนราคาเขาปกติเจ็ดสิบเก้าบาทแต่ป้ายเหลืองสี่สิบบาทของอะไรอะโคโค่ทัมอันนี้เป็นเจ้าที่สองมีขายที่โลตัสน่าจะเป็นของโลตัสเลยนะราคาสี่สิบห้าบาทแล้วก็อันนี้เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นครับมีขายที่เซเว่นแต่อันนี้จะเป็นมะพร้าวอะไรอะมะพร้าวเผาสี่สิบบาทที่เซเว่นมามาดูกันว่าสามเจ้าเนี้ยเจ้าไหนจะพร้อมทานมากที่สุดคือแกะง่ายที่สุดอะเริ่มที่อันแรกเลยละกันขอไอ้ที่เป็นป้ายเหลืองก่อนเราต้องอ่านวิธีทำก่อนนะเขาบอกว่าให้ดึงตรงนี้ก่อน push ก็คือดึงไอ้ที่สีแดงนี้ออกดึงสีแดงนี้ออก ปั๊บวิธีที่สองเขาบอกว่าให้กดจากนั้นก็เอาหลอดทิ่มดูดได้เลยกด อืมอืมความง่ายถือว่าใช้ได้แล้วก็แกะพลาสติกออกครับจะมีรูแบบนี้เลยนี่ ชิมมันเพื่อน อืมกลิ่นหอมความหวานเนี่ยคุกว่าไม่ค่อยหวานเท่าไหร่หวานนิดเดียวไม่ได้เยอะมากแต่หอมกลิ่นหอมมาก อืมอันนี้ถือว่าพร้อมกินถือว่าแกะง่ายอยู่มาลองเจ้าต่อไปอันนี้เป็นของโลตัสครับคือลักษณะไม้คล้ายกันเลยนะหัวกงหัวกดอ่ะวิธีก็เหมือนกันเลยเขาบอกว่าให้ดึงไอ้ตรงนี้ออกแล้วก็ดันกดลงไปเสร็จแล้วก็เอาตรงนี้ออกแล้วก็เอาหลอดกินได้เอาสีเขียวก่อนปั๊บแล้วก็กดลงไปครับเหมือนเดิม ไม่ลง <laughs> อันนี้ไม่ลงขออีกทีนึงขออีกทีนึงอึ๊บไม่ลง <laughs> ทำไงอ่ะ
กินยังไงก่อน
กินยังไงก่อนอ่ะมันผิดมุมเปล่า
เออมันผิดรูหรือเปล่า ใช่แล้วอุ้ย
เฮ้ยมันไม่ลงจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองเอามะพร้าวลูกนี้ทุบดูนะ ไม่ได้เดี๋ยวเราลองแกะพลาสติกออกดีกว่าว่าทำไมมันมันไม่ตรงรูหรอหรือยังไงอะวันนี้จะได้กินไหมเนี่ย
มันน่าจะมียัน
เออสักจานหนูวะเนี่ยหนังเหนียว ชำแหละดูข้างในกันว่ามันเป็นเพราะอะไรแกะเลยอะชำแหละดูเลยอะ อืมเนี่ยข้างในเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆไอตัวเจาะมันก็เป็นน้ำแหลมนะแต่มันเจาะไม่ลงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยว่ามันจะมีมุมไหนที่มันสามารถทะลุลงไปได้ปะเนี่ยมันไม่มีรูที่มันจะเจาะลงได้เลยมันเป็นเนื้อมะพร้าวเลยอ่ะเนี่ยเออมันเป็นกะลาเลยอ่ะพอเจาะลงไปก็จะเป็นแบบกะลามะพร้าวปกติเพราะว่ามันไม่สามารถเจาะลงไปได้นะแต่อันนี้มันเขาเจาะได้เฉยเลยนะพวกพยายามหารูมันอยู่อะว่ามันจะสามารถเอาตรงไหนเจาะเข้าได้บ้างพวกพยายามแบบว่างัดตรงเปลือกมะพร้าวออกไปแล้วนะก็ไม่มีแบบรอยเจาะหรืออะไรที่ทำให้ไอหัวแหลมมันเนี้ยสามารถเจาะลงไปได้เลยเดี๋ยวโค้กลองแกะอันนี้ให้ดูว่าทำไมมันเจาะลงง่ายนะเหมือนกับเขาน่าจะนำร่องมาแล้วส่วนหนึ่งอะเพื่อนๆอันนี้มันเจาะได้ง่ายมากเลยโอเคเลยไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองอันนี้ดีกว่ามามาลองของเซเว่นบ้างมาดูว่าจะพร้อมทานหรือเปล่าก็จะมาเป็นถุงแบบนี้นะราคาสี่สิบบาทแต่อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมเผาเขาจะมีช้อนกับหลอดแถมมาให้แบบนี้เลยครับเฮ้ยได้ช้อนด้วยให้ดูลักษณะมะพร้าวครับก็จะเป็นลูกแบบหลอกเอาเปลือกข้างนอกออกหมดแล้วแล้วก็จะมีรอยเผาๆข้างบนนิดนึงตรงนี้เจาะมาให้น่าจะแกะง่ายครับเดี๋ยวมาลองดูขอใช้ช้อนแล้วกันนะช้อนเป็นช้อนแบบช้อนแข็งแรงนะช้อนนมหวานนะเพื่อนๆวิดีอ่ะคือช้อนอันนี้คือเวลากินน้ำหมดก็สามารถเอาตักกินเนื้อได้เฮ้ยอันนี้ดีนะผมว่าเจาะชิมน้ำกัน
กะลาเหรอ
ปึ๊บ อืมอันนี้รสชาติน้ำหวานมากๆเลยครับ แต่กลิ่นเนี่ยโคกว่าหอมสู้มะพร้าวแบบไม่เผาไม่ได้ครับ อันนี้เขาจะมีกลิ่นมะพร้าวอ่อนๆ แล้วก็เหมือนจะมีกลิ่นแบบกลิ่นเผาเข้ามาด้วยนิดนึง เดี๋ยวลองชิมเนื้อดู โคกว่าดีอีกอย่างนึงคือกินเนื้อได้ง่าย เนื้อก็มาหนาพอสมควรเลยนะ ไม่ได้เป็นมะพร้าวอ่อนมากครับ เนื้อเขาหนานะแต่ยังมีความนุ่มมีความกรอบอยู่ เพราะว่าน่าจะเป็นมะพร้าวเผาเพื่อนๆอืมอันนี้ดีเลยโอเคประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมีใครเคยกินของเจ้าไหนบ้างเนี่ยฝากคอมเมนต์บอกโค้กหน่อยนะครับ